คนและนกเป็นอะไรที่เหมือนกันโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีการทดลองนกอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ นกตัวแรกให้เขาจิกที่รางอาหารนะครับ ไม่ว่านกตัวนี้จะจิกกี่ครั้งอาหารก็จะตกมาตามจำนวนครั้งทุกครั้งไม่เคยขาดนะครับ ส่วนนกตัวที่สองนะครับ จะจิกที่รางอาหารเช่นเดียวกันครับ แต่อาหารตกมาไม่แน่นอนตกมาบ้าง ไม่ตกมาบ้าง จะต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ ส่วนนกตัวสุดท้ายนะครับ จะจิกที่รางอาหารอาหารไม่เคยออกมาเลย ผลปรากฏว่านกตัวที่หนึ่งนะครับ เมื่อมันจิกได้สักระยะหนึ่งไม่นานนะครับ สี่ถึงห้า เม็ดเท่านั้นเอง มันรู้แน่นอนว่าอาหารจะตกมาทุกครั้งที่มันจิก มันก็บินไปเที่ยวเล่นหรือไปหาอาหารที่มันต้องการข้างนอก แต่เมื่อมันหิวโซอดโซ มันจึงกลับมาที่รางอาหารเดิม ส่วนนกตัวที่สองนะครับ อาหารตกบ้างไม่ตกบ้าง มันต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะให้อาหารตกลงมา เพราะฉะนั้นมันจะต้องจิกอย่างนี้ตลอดไปจนกระทั่งปากมันเจ็บปากมันฉีกขาด แต่มันก็ยังคงทำอย่างนี้เสมอไป ส่วนนกตัวสุดท้าย มันจิกทีใดไม่เคยมีอาหารตกมาเลย มันจึงรู้แหละครับว่าที่นี่ไม่ใช่แหล่งอาหารของมัน มันจึงไปหาแหล่งอาหารที่ใหม่ที่สามารถที่จะให้มันอยู่รอดต่อไปได้ ชีวิตคนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเองทำเป็นที่อยู่ที่ตายอย่างไรเราก็ต้องมีให้ เพราะฉะนั้นเขาจะไปไม่นานแล้วเขาก็จะวนเวียนกลับมาหาเรา ให้เราเติมเต็มความต้องการเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตัวเหมือนเติมเต็มให้เขาบ้าง หรือไม่เติมเต็มให้เขาบ้าง อย่างนี้ครับชีวิตจะมีคุณค่าและชีวิตจะมีความสุข เราและเขาจะอยู่กันได้อย่างยืดยาว ส่วนคนสุดท้ายนะครับ เราเองไม่เคยเติมเต็มให้เขาเลย เพราะฉะนั้นเขาเองก็จะต้องหาที่พึ่งใหม่ที่สามารถที่จะทำให้เขามีชีวิตต่อไปได้ เนี่ยครับ ชีวิตนกกับชีวิตคนไม่ต่างกันเลย เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ประคับประคองไปด้วยกันได้ โดยมีความสุข โดยไม่เกิดความบาดเจ็บล้มตายด้วยกันทั้งคู่ เรายังรักกัน เรายังหลงกัน เรายังมีความรู้สึกดีๆให้กัน เพราะฉะนั้นเราจึงแบ่งปันกันในทางที่ดี จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ